สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงจะมารีวิวยาสีฟันสมุนไพรโบทาย่าเฮิร์บนะคะ บอกเลยค่ะว่าใครใช้ก็หลงรักกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเห็นผลทันทีนั่นเองนะคะ ช่วยระงับกลิ่นปากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดการเสียวฟันร้อนในเหงือกอักเสบรำมะนาดได้ด้วยนะคะคราบเหลืองๆเนื่องจากการดื่มชากาแฟนิโคตินต่างๆ โบทาย่าเฮิร์บก็เอาอยู่เช่นกัน ใช้อย่างต่อเนื่องฟันขาวอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ยาสีฟันเราอัดแน่นด้วยสมุนไพรไทยแท้ๆไม่ผสมแป้งไม่มีฟลูออไรด์ไม่มีสารพาราเบนด้วย เด็กๆตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปใช้ได้ป้องกันฟันผุด้วย คนจัดฟันก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ หินปูนหนาๆเกาะนานๆใช่ไหมคะ ใช้โบทายาเฮิร์บเป็นประจำ หินปูนก็จะค่อยๆกร่อนตัวลง และทำให้เรานั้นไม่มีหินปูนด้วย ซึ่ง perfect มากๆเลย หนึ่งหลอด ห้าสิบ กรัมใช้ได้นานถึง สอง เดือน หลอดละ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท สอง หลอด สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย เราก็รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ เปิดบิลเริ่มต้นที่ สิบ หลอด หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ